ก็จริงๆอะเรื่องหัวใจนะว่ามันก็เป็นสิ่งที่เป็นกำลังใจให้เราแหละ ถ้ามีมันก็ชุ่มชวยกระชุ่มกระชวยเนาะ
เออ เออ
แต่ถ้าไม่มีเราก็จะห่อเหี่ยว
เออเออนิดนึง
นิดนึง แต่ก็มีมาเติมเต็มบ้าง
เรียกแฟนไหมมีแฟนไหมเป็นแฟนเป็นคนคุย
ยัง เป็นคนคุย เป็นคนที่มาเติมเต็มให้กำลังใจกัน
อ่า
ก็ขอเวลาอีกสักนิด เราคิดว่าเขาเองก็งงเราเหมือนกัน จะทำงานหนักไปถึงไหน
เออ
คุณจะต้องแบบทำงานคือแบบเป็นหนี้กี่ล้านหรอ
ทำไมต้องหาเงินอะไรขนาดนั้น
ใช่เราบอกว่าเราอยากพิสูจน์ตัวเองแหละ
เออ
วันหนึ่งถ้าเราไม่มีงาน เราก็ไม่มีกิน
เออ
ถ้าเราไม่มีเงิน
เออ
เราจะอยู่ยังไง เราก็บอกว่าเราก็วิ่งสู้ฟัดก่อนตอนเนี้ย
ก็ต้องทำงานตอนที่เราไหว
ทำงานก่อนเราก็แบบคอยเป็นกำลังใจให้ก่อนนะ อย่าเพิ่งไปไหนนะ
เออเพราะเป็นช่วงบั้นปลายชีวิตเราแล้วอะ
ต้องบอก บั้นปลายเลยเหรอ เขาเรียกว่าบั้นปลาย30กว่า30อะไรอย่างเงี้ยที่เราต้องแบบพิสูจน์ตัวเองให้รู้สึกว่าอะไรคือความมั่นคงของเราจะทำงานหนักไปถึงไหน
อ่ะ เออ
คุณจะต้องแบบทำงานคือแบบเป็นหนี้กี่ล้านหรอ
ทำไมต้องหาเงินอะไรขนาดนั้น
ใช่เราบอกว่าเราอยากพิสูจน์ตัวเองแหละ
เออ
วันหนึ่งถ้าเราไม่มีงาน เราก็ไม่มีกิน
เออ
ถ้าเราไม่มีเงิน
เออ
เราจะอยู่ยังไง เราก็บอกว่าเราก็วิ่งสู้ฟัดก่อนตอนเนี้ย
ก็ต้องทำงานตอนที่เราไหว
ทำงานก่อนเราก็แบบคอยเป็นกำลังใจให้ก่อนนะ อย่าเพิ่งไปไหนนะ
เออเพราะเป็นช่วงบั้นปลายชีวิตเราแล้วอะ
ต้องบอก บั้นปลายเลยเหรอ เขาเรียกว่าบั้นปลาย30กว่า30อะไรอย่างเงี้ยที่เราต้องแบบพิสูจน์ตัวเองให้รู้สึกว่าอะไรคือความมั่นคงของเราก็จริงๆมีเรียนก็มีเรียนพอเรียนกลับมาเราก็มาทำอสังหา
อ่ะ อ่ะ เออ
ใช่ก็มีแบบทำเรื่อง sales and marketing ไปในตัวเพราะเราจบมาสายนี้เราก็อยากแบบเฮ้ยลอง
เออ
challenge ตัวเองสิ
เออ
ว่าแบบทำไงได้บ้างว่าให้มันแบบมันเป็นอาชีพของเรา
เออ
สุดท้ายก็ทุกอย่างไม่มีอะไรง่าย และทุกอย่างมันก็ไม่ยากเกินความสามารถก็ต้องทำต่อไป
อ่า เออก็เลยทำควบคู่ไปเลย
ใช่ก็เริ่มทำควบคู่กันไปด้วย ก็แบ่งเวลาค่ะว่า เราให้เวลางานประจำเราอาจจะแบบ 70% วงการบันเทิง
อ่า
30% ประมาณนั้นจะกลับมาทวงบัลลังก์พิธีกร
ทวงบัลลังก์ เออ
นักร้อง
เออ
นักแสดง
เอาทุกอย่าง
เอาทุกอย่าง ช่วงนี้มันมีค่า
เออ
เงินมันหายากอะเนาะอะไรอย่างงี้
เออเออ
งานที่เป็นแบบชิ้นโบแดงชิ้นเอกอีกชิ้นหนึ่งที่ทำคู่กับเพื่อนรัก
อ่า อ่า
ในวงการเหมือนกันเป็นวงการเพลงบ้าง
หรอ
ออกแบบ
ไม้นภัสสิ
นั่นแหละที่เอ่ยชื่อไป
เออ
สวัสดีค่ะคุณพี่กลับมาในวงการบ้างแล้ว
มาในวงการ จ้า ยังไงบ้างห่างหายไปนานหายไปไหนมามะนาวเล่าสิ
ไม่ได้หายไปไหนทำงานค่ะ
อ่ามีงานประจำ
ทำงานยังมีงานประจำที่ทำอยู่ แล้วก็เราก็มี part ของวงการบันเทิงบ้างนิดหน่อย ก็มีละคร
เออเออ
on อยู่ แล้วก็ช่วงนี้ก็มีซีรีส์ที่ถ่ายเสร็จแล้ว แล้วก็มาเปิดตัววันนี้ค่ะ
เออแต่ช่วงที่ผ่านมามะนาวหายไปนานเหมือนกันนะหายจากหน้าจออ่ะ
ใช่หายหน้าจอไปนาน เพราะว่ายังไม่มีโอกาสที่จะได้รับละครด้วยแหละ เรื่องเวลาเรื่องบทเรื่องอะไรอย่างนี้มากกว่า
เออ
แต่จริงๆเราก็รับนะคะ รับงาน
รับเนาะ
รับค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้ก็คือเติมน้ำมันเนาะมันก็ต้องมีแบบ
เออ
ใช้
ค่าบ้านค่ารถค่าไฟ
ค่าบ้านค่ารถค่า
ชีวิตมีค่า
ชีวิตมีค่าสุดๆค่ะ
เออ
งานเข้าได้นะคะ
เอออ่ะแล้วตอนก่อนหน้านี้ที่มันหายไปจากวงการเราไปทำมาหากินอะไรคะ
ก็จริงๆมีเรียนก็มีเรียนพอเรียนกลับมาเราก็มาทำอสังหา
อ่า เออ
ใช่ก็มีแบบทำเรื่อง sales and marketing ไปในตัวเพราะเราจบมาสายนี้เราก็อยากแบบเฮ้ยลอง
เออ
challenge ตัวเองซิ
เออ
ว่าแบบทำไงได้บ้างว่าให้มันแบบมันเป็นอาชีพของเรา
เออ
สุดท้ายก็ทุกอย่างไม่มีอะไรง่ายและทุกอย่างมันก็ไม่ยากเกินความสามารถก็ต้องทำต่อไป
อ่า เออก็เลยทำควบคู่ไปเลย
ใช่ก็เริ่มทำควบคู่กันไปด้วยก็แบ่งเวลาค่ะว่าเราให้เวลางานประจำเราอาจจะแบบ 70% วงการบันเทิง
อ่า
30% ประมาณนั้นแต่จริงๆก็คือรับงานได้หมดนะคะถ้าใครจะจ้างไปเป็นพิธีกรหรือว่า
เออ อ๋อพิธีกรไม่น่าเต็มช่วงนี้เต็ม
เต็มใช่ไหม
ในวงการเต็มแล้วพิธีกร
ก็จริงๆก็อยากจะเป็นพิธีกรอยู่บ้างนะคะเผื่อแบบ
อู้เต็มเต็มเต็มทุกที่เลยมะนาวอย่าไปทำเลย
ก็อยากจะแย่งงานคุณพีทกีกีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไปร้องเพลงไปเล่นละครเถอะเต็มช่วงนี้เต็มพิธีกรน่ะเออ
เอ อก็ให้ปีเนี้ยค่ะธันวาก็คือ deadline ว่า
หมดแล้วเหรอ
ไม่ค่ะหมดแล้ว
หมดเวลาแล้วเหรอ
หมดเวลาแล้วเราจะเข้าไปแทนอะไรอย่างเงี้ย
จะกลับมาทวงบัลลังก์
จะกลับมาทวงบัลลังก์พิธีกรนักร้อง
เออ เออ
นักแสดง
เอาทุกอย่าง
เอาทุกอย่างช่วงนี้มันมีค่าเงินมันหายากอะเนาะอะไรอย่างงี้
เออ เออเออตอนนี้เราก็กลับมาเต็มตัวเนาะ
ก็ถามว่าเต็มตัวในสายวงการบันเทิงมากกว่าเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยจะมีผลงานที่เป็นแบบชิ้นโบแดงชิ้นเอกอีกชิ้นหนึ่งที่ทำคู่กับเพื่อนรัก
อ่า อ่า อ่า
ในวงการเหมือนกันเป็นวงการเพลงบ้าง
เหรอ
ออกแบบ
ไม้นภัสสิ
นั่นแหละที่เอ่ยชื่อไปเราก็จะเป็นเดบิวต์
เออ เออ
คู่ใหม่ในวงการในนักร้อง
เป็นนักร้อง เออยากไหมอ่ะเราไม่กลัวหรอว่าเสียงเพี้ยนเสียงอะไรใด
แต่ถาม ไม่สิ่งเนี้ยแหละมันคือ challenge พี่
ๆหรอ
เป็นนักแสดงมาหมดแล้วเป็นพิธีกรมาแล้วเป็นแบบอินฟลูเอนเซอร์
อืม เออ
KOL หมดแล้วทำไมเราจะร้องเพลงไม่ได้ต้องคอยดูแต่วันนี้ยังไม่โชว์
เออ อ่า
เพราะว่าทุกคนจะได้แบบมีความตื่นเต้นรอดูกันกลางปี
อ่า เออ หรือว่าเราไม่พร้อม
เราอะพร้อม เนื้อเพลงมาเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
อ่า
ต้องอุบไว้ก่อน
เออต้องรอดู
รอดูรอฟังเสียงเพลงที่แบบอันไพเราะ
เออแล้วหัวใจนี่เป็นยังไงคะช่วงนี้ไม่ได้อัปเดตกันนานเลยอะค่ะมะนาว
มันก็พอมีมาเติมเต็มให้บ้างนิดๆหน่อยๆแต่
อ่า คนเดิมไหมคนเดิมไหม
อุ๊ย เขาไปไหนตอนไหนแล้วไหม
หรอ move on แล้วหร อ
move on แล้ว
เออ
ก็จริงๆอะเรื่องหัวใจนะว่ามันก็เป็นสิ่งที่เป็นกำลังใจให้เราแหละถ้ามีมันก็ชุ่มชวยกระชุ่มกระชวยเนาะ
เออ เออ เออ
แต่ถ้าไม่มีเราก็จะห่อเหี่ยว
เออเออนิดนึง
นิดนึงแต่ก็มีมาเติมเต็มบ้าง
เรียกแฟนไหมมีแฟนไหมเป็นแฟนเป็นคนคุย
ยัง เป็นคนคุยเป็นคนที่มาเติมเต็มให้กำลังใจกัน
อ่า
ก็ขอเวลาอีกสักนิดเราคิดว่าเขาเองก็งงเราเหมือนกัน จะทำงานหนักไปถึงไหน
เออ
คุณจะต้องแบบทำงานคือแบบเป็นหนี้กี่ล้านหรอ
ทำไมต้องหาเงินอะไรขนาดนั้น
ใช่เราบอกว่าเราอยากพิสูจน์ตัวเองแหละ
เออ
วันหนึ่งถ้าเราไม่มีงานเราก็ไม่มีกิน
เออ เออ
ถ้าเราไม่มีเงิน
เออ
เราจะอยู่ยังไงเราก็บอกว่าเราก็วิ่งสู้ฟัดก่อนตอนเนี้ย
ถูก ก็ต้องทำงานตอนที่เราไหว
ทำงานก่อนเราก็แบบคอยเป็นกำลังใจให้ก่อนนะอย่าเพิ่งไปไหนนะ
เออเพราะมันช่วงบั้นปลายชีวิตเราแล้วอะ
ต้องบอก บ้านไปเลยเหรอ เขาเรียกว่าบั้นปลาย30กว่า30อะไรอย่างเงี้ยที่เราต้องแบบพิสูจน์ตัวเองให้รู้สึกว่าอะไรคือความมั่นคงของเรา
เออ อ่า
ถ้าเรา30 40แล้วจะไปยังไงต่อแล้วใครจะเลี้ยงเราล่ะ
เออ อ่ะถูก
เราต้องเลี้ยงตัวเองให้ได้ก่อน
ต้องยืนด้วยลำแข้ง
ยืนด้วยลำแข้งแค่เนี้ยลำแข้งเราก็แบบแข็งแบบไม่รู้จะแข็งยังไงแล้ว
เออ น้องปูดแล้วนะตอนเนี้ย
น้องน่องปูดแล้วถ้าซูมลงมานี่คือเห็นว่ารอยน่องของเรานั่นคือต้องไปปรึกษาแพทย์แล้วว่า
เออ เออ
แข็งเหลือเกินคุณมะนาวขาแข้งนี้เอาไปทำอย่างอื่นได้เลยเออ
เออ เธอจะเปิดตัวไหมถามตามตรง
หุย
คนเนี้ยคนใหม่เนี่ย
ยังขออีกนิดนึง
เอาให้มั่นใจ
เอาให้มั่นใจก่อนก็คือจริงๆอ่ะอย่างที่บอกว่า เราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างซีเรียสกับงาน
เออเออ
อยากพิสูจน์ให้เขาเห็นก่อนว่าไม่เป็นไร you เก็บเงินของ
เออ
you ไว้เลี้ยงครอบครัวเราก็จะหาของเราด้วย
เออ อ่ารอดูรอดู
รอดูกันก่อนกลัวผู้ชายหนีเหมือนกันเอาจริง
ได้
เพราะว่ามะนาวทำงานเยอะมากเขาอาจจะไม่ไหว
เขาไม่ไหวเหรอ กลัวเขาทนไม่ไหวเหรอ
หนูกลัวเหมือนกันว่าเราอาจจะแบบคุยกันไปแล้วแล้วแบบ
เออ
เธอ รอก่อนนะ
เออ
รอฉันครบยอดเป้าแป๊บหนึ่งฉันแบบ
เออ
จะมาทำความรู้จักกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่อยมาโฟกัสเรื่องความรัก อ๋อโอเคช่วงศึกษาเนาะ
ช่วงศึกษาดูใจค่ะ
เอออ่ะโอเค
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ